เวลาเดินแล้วนะครับ9นาทีนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของความเร่ง ความเร่งเนี่ยเนื้อหาในส่วนนี้นะอยู่ในเรื่องของการเคลื่อนที่ และแรง ในถ้าม.ต้นเนี่ยจะอยู่ม.2 แต่ถ้าม.ปลายเนี่ยจะอยู่ม.4 นะครับแล้วเรื่องของความเร่งเนี่ยออกสอบเยอะด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันทำความรู้จักกับความเร่งก่อนว่าคืออะไรนะครับนี่ ความเร่ง จดตามได้เลย9นาทีนะรู้จักความเร่งแล้ว สัญลักษณ์นะเป็นตัว A ครับมาจากคำว่า acceleration you know yeah acceleration นะครับ สวัสดีครับกันครับกิตครับ นี่ทักทายคอมเมนต์กันซะหน่อยนะครับ ความเร่งคืออัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็วครับ นี่อัตรา การเปลี่ยนแปลง ความเร็ว เนาะ อัตราเนี่ยคืออะไรที่มันเทียบกับเวลา อัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็วคือเป็นตัวที่บอกว่าความเร็วอ่ะเปลี่ยนไปเยอะหรือเปล่า มาดูตัวอย่างกันอย่างเช่นพี่บูมมี กลมๆสีขาวตัวนี้เนาะ ตอนแรกเขาวิ่งด้วยความเร็วต้นนะครับความเร็วต้นเนี่ย สัญลักษณ์คือตัว u เนาะตกลงกันก่อน ความเร็วต้นตัวเนี้ย3เมตรต่อวินาทีแล้วกัน นี่ไอตัว u ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของความเร็วต้นคือความเร็วในตอนแรกๆนั่นเองเนาะ ก็ปรากฏว่า ไอ้เจ้าลูกบอลตัวเนี้ย เขาวิ่งพอเวลาผ่านไปนะครับมีความเร็วเพิ่มขึ้นเป็น5เมตร ต่อวินาทีเนาะ กับเจ้าลูกบอลสีทึบตัวนี้ชิบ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 พี่บูมจะพยายามไม่ก๊อปปี้นะครับพี่บูมจะพยายามไม่ได้ก๊อปปี้เพราะว่าอยากจะให้น้องๆที่เข้ามาเนี่ยจดตามได้ เนาะ มีความเร็วต้น u2 ตัวนี้เท่ากับ3เมตรต่อวินาทีเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ไอ้เจ้าตัวนี้มีความเร็วปลายครับชิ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 บ ตัว v ตัวเนี้ย v2 อันนี้ u1 อันที่1อันนี้ v1 โอเคเป็น10เมตรต่อวินาทีเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้พี่บูมบอกเลยว่าไอ้ก้อนล่างเนี่ย มีความเร่งมากกว่า นี่เพราะว่า ในเวลาที่เท่ากันเนาะ อันนี้เอาเป็นวินาทีที่0นี่ นาฬิกาจับเวลาปุ๊บ t เท่ากับ0วิโอเค อันนี้เอาเป็นวินาทีที่ วินาทีที่ 5 แล้วกันเนาะ หรือ t เท่ากับ 5 วินาที อย่างนี้ โอเคไหม ปรากฏว่าในเวลาที่เท่ากันอันล่างเนี่ยเปลี่ยน ความเร็วไปได้เยอะกว่าก็แสดงว่า มีความเร่งมากกว่าแค่นี้เองครับ มีความเร่ง มากกว่าเพราะว่า ในเวลาที่เท่ากันความเร็วเปลี่ยนไปเยอะกว่า แค่นี้เอง อันนี้คือความหมายของความเร่งเนาะ เข้าใจตรงนี้แล้วนะครับทีนี้พอเข้าใจความหมายของความเร่งแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาหัดคำนวณกันว่าความเร่ง มันมีขนาดเท่าไหร่ นะแล้วก็จะมาหาทิศทางกันเพราะความเร่งเนี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์ เวกเตอร์นะจะต้องมีทั้งขนาดและมีทั้งทิศทางโอเค นี่ปริมาณเวกเตอร์จะต้องมีทั้งทิศทาง แล้วก็มีทั้งขนาดนะครับ ทิศทางของความเร่งคือทิศทางของเวกเตอร์เดลต้า v เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเวกเตอร์เดลต้า v มันเป็นยังไงนะอ่ะส่วนนี้จดเสร็จแล้วแหละนะครับจดไม่เสร็จเดี๋ยวรอไลฟ์จบแล้วย้อนกลับมาดูได้เนาะ เอาทีละเรื่องก่อน เอาขนาดก่อน ขนาดความเร่งนะครับ นี่ขนาดความเร่ง หรือหาจากสูตรนี้ตัว A เท่ากับเอาความเร็วปลายลบความเร็วต้นส่วนด้วย เวลา t ตัวนี้เนาะนี่ขนาดของความเร่งนะครับก็คือขนาดของเวกเตอร์ A เดี๋ยวมาอธิบายกันว่า มันเป็นยังไงแล้วกันเนาะทิศทางนะครับ ทิศทางก็คือทิศของเดลต้า v นี่ หรือว่าทิศของเวกเตอร์ v ลบเวกเตอร์ u มันเป็นยังไงกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสมมุติวัตถุเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงพี่บูมมีกล่องแบบนี้ เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงเนาะ มีความเร็วต้น เวกเตอร์ u ตัวนี้เท่ากับ3เมตรต่อวินาทีแล้วกัน แล้วก็ไปเข็นให้มันเร็วขึ้นครับจนกระทั่งกล่องตัวนี้มีความเร็วเป็น เวกเตอร์ v นี่ความเร็วตัวนี้เปลี่ยนเป็นเวกเตอร์ v อันนี้มีค่าเท่ากับ5เมตรต่อวินาทีเนาะ เราจะหา นี่ใช้เวลา2วินะ t เท่ากับ2วินาทีตัวนี้ t เท่ากับ0วิวินาทีที่0กับวินาทีที่2โอเคเราจะหาความเร่งนะครับเราก็จะใช้เวกเตอร์ a เท่ากับเวกเตอร์ v ลบกับเวกเตอร์ u เนาะส่วนด้วยเวลา t ที่ใช้ เวกเตอร์ v ครับคือไปทางขวา5เมตรต่อวินาทีเนาะ พี่บูมก็ได้เวกเตอร์ v เป็นลูกศรตัวนี้ นี่เวกเตอร์ v ทีนี้ไอ้ลบ u ตรงเนี้ย มันคือเวกเตอร์ที่มีทิศ ตรงข้าม u แต่มีขนาดเท่ากัน เป็นเวกเตอร์ที่มีทิศตรงข้าม u งั้นลบ u เป็นทิศนี้เนาะ ทันปะ คือ u ไปทางนี้ ไอ้ลบ u ก็เลยมีทิศตรงข้าม เวกเตอร์ v บวกเวกเตอร์ลบ u ก็คือ ได้เป็นก้อนนี้ นี่ตัวนี้เวกเตอร์เดลต้า v นะครับ นี่เป็นเนื้อหามัธยมนะถ้ามีเด็กๆน้องๆประถมเข้ามางงๆอาจจะไม่เป็นไรเรียนแล้วก็ดูให้คุ้นตาไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือทิศของความเร่ง แค่นี้เองนะครับทิศของความเร่งเนาะ ทิศ ของ ความเร่งนะครับผมเอาล่ะ ทีนี้เราก็สำหรับข้อนี้เราจะได้ a เท่ากับ v ลบ u ก็คือ5ลบ3ส่วนเวลาเป็น2เนาะ2ส่วน2เราจะได้ a ตัวนี้มีขนาด1เมตรต่อวินาทียกกำลัง2ใช่ป่ะ5ลบ3ได้2 2ส่วน2ได้1 1เมตรต่อวินาทียกกำลัง2นะครับทิศทางไปทางด้านขวา ซึ่งความเร่งอันเนี้ย สำหรับข้อนี้นะจะมีทิศเดียวกับความเร็วครับ เวกเตอร์นี้เขาจะมีทิศเดียวกับความเร็วเนาะ แปลว่าวัตถุจะเคลื่อนที่เร็วขึ้น ตัวนี้ นี่แปลว่าวัตถุจะเคลื่อนที่ เร็วขึ้นนะครับเห็นไหม มีแค่กระดาษเปล่าก็เข้าใจเรื่องความเร่งได้แล้ว สรุปอีกรอบหนึ่งความเร่งก็คือการเปลี่ยนแปลงความเร็ว นี่เดี๋ยวพี่บูมจะ wrap up ให้นะครับอีก1นาทีสุดท้ายเนาะ ความเร่งคืออัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็ว เนาะถ้าเกิดว่าความเร็วเนี่ยในเวลาที่เท่ากันถ้าวัตถุเปลี่ยนความเร็วเยอะแปลว่าเขามีความเร่งเยอะ ถ้าวัตถุเปลี่ยนความเร็วน้อยแปลว่าความเร่งเขาว่าน้อย แค่นี้เอง ทีนี้ความเร่งเป็นปริมาณเวกเตอร์ถูกไหมเวกเตอร์มันต้องมีทั้งขนาดและมีทั้งทิศทาง เราจะหาขนาดกับทิศทางของความเร่งได้ยังไงนะครับ ก็ เราจะใช้สูตรนี้เลย นี่ A ตัว A เนาะเท่ากับ v ลบ u นะครับเวกเตอร์ v ลบเวกเตอร์ u หารด้วยเวลา t ที่ใช้ ทีนี้เอา v ลบ u อ่ะไม่ใช่แค่เอาตัวเลขมาลบกันแต่เป็นการลบแบบเวกเตอร์ การลบแบบเวกเตอร์อย่างตัวนี้เวกเตอร์ v ใช่ไหม ลบกับเวกเตอร์ u ก็คือกลับทิศเวกเตอร์ u ซะ อันนี้เป็นหลักการต่อเวกเตอร์นะครับน้องประถมงงไม่เป็นไรน้องมัธยมต้องเข้าใจละ เราก็จะได้เวกเตอร์เดลต้า v มา เวกเตอร์เดลต้า v เป็นทิศทางของความเร่งครับ ส่วนขนาดของความเร่งก็คือ เนี่ยเข้าสูตรนี้ v ลบ u แบบเวกเตอร์แล้วก็ส่วน t เนาะ ในข้อนี้ก็คือ5ลบ3ส่วน2ก็ได้1เมตร per sec เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้เนาะ นี้เดี๋ยวพี่บูมแก้เป็นความเร่งดีกว่า นี่ทิศทางก็มีทิศทางตามเวกเตอร์ เดลต้า v ตัวนี้ได้เลยอ่ะสมบูรณ์ละ หมดเวลาแล้วนะครับวันนี้ไม่ถึง10นาทีเข้าใจเรื่องของความเร่งกันอย่างแจ่มแจ้งแดงแจ๋แล้ว ทีนี้ พี่บูมมาคิดดูว่า เราเนี่ยเหมือนกับว่าจะได้ทำโจทย์น้อยไปนิดนึงเนาะ พี่บูมก็เลยกำลังจะเปิดอีกรายการหนึ่งครับเป็นฟิสิกส์โจทย์9ข้อ ก็คือบทหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่บูมจะมาทำโจทย์ออนไลน์ สัก9ข้อแล้วกัน9ข้อต่อบท9ข้อต่อบทนะครับฟิสิกส์เนี่ย มีอยู่ประมาณเกือบ20บท เนาะอย่างน้อยเราก็สะสมไปแล้ว9 2 18ก็ประมาณ180ข้อ แต่ว่ามันน้อยไปไม่แน่บางบทพี่บูมอาจจะแบ่ง เรื่องออกมาเป็นหลายๆเรื่องแล้วก็ทำทีละ9ข้อหลายๆชุดอะไรอย่างนี้เป็นต้นเดี๋ยวรอติดตามข่าวนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูเห็นว่าคลิปแนวๆนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพี่บูมได้เนาะแล้วก็กดติดตามเพจครับแล้วก็ช่องทางที่สำคัญอีกช่องทางหนึ่งคือ YouTube นะ YouTube search ไปเลยว่าฟิสิกส์จารย์บูมนะครับแล้วก็กด Subscribe สั่นกระดิ่งเอาไว้ได้ตรงนั้นเดี๋ยวจะมี คลิปเอาไว้รวบรวมคลิปสาระดีๆเกี่ยวกับวิชาฟิสิกส์เอามาให้กับน้องๆกันได้ฟรีๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ บ๊ายบาย